สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดมินพาไปรู้จักกับของอาถรรพ์ที่ชาวเขมรรู้จักกันดีค่ะ ของอาถรรพ์ที่ว่านั้นก็คือเครือร้อยปลาค่ะ เครือร้อยปลานี้เชื่อกันว่าเป็นสายพันธุ์ของเครือเขาขาด เพราะว่ามีคุณสมบัติคล้ายกันก็คือตัดไม่ขาด และมีใยเหนียว มีเรื่องเล่ามาแต่โบราณว่า เครือเขาขาด ถือเป็นต้นกำเนิดแห่งสรรพสัตว์ทั้งปวง มีลักษณะเป็นเถาวัลย์ที่มีปล้อง และเมื่อถึงเวลา เถาวัลย์ของเครือเขาขาดจะขยายออกเป็นปล้อง และบวมขึ้นจนแตกออกมา เป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ทุกชนิด เครือร้อยปลา เป็นของอาถรรพ์ที่เชื่อถือกันมาตั้งแต่โบราณแล้ว ได้รับความนิยมมากในแถบเขมร ผู้คนละแวกนั้นจะเชื่อถือกันมาก เพราะว่ามีอานุภาพครอบจักรวาลในหนึ่งเดียว ทั้งคุ้มครองป้องกัน เด่นทางคงกระพันหนังเหนียว ป้องกันภูตผีปีศาจและคุณไสย รวมถึงดึงดูดโชคลาภ เป็นเมตตามหานิยมด้วย ของสิ่งนี้ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆ ว่ากันว่าเครือร้อยปลาจะสถิตอยู่ในเมืองลับแลเท่านั้น และเนื่องจากในป่าลึกบางแห่งจะมีประตูมิติชั่วคราวที่เป็นเสมือนประตูเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองลับแล โอกาสที่จะพบเจอนั้นจึงเป็นเรื่องของวาสนาล้วนๆ ถ้าหากคนเดินป่าไปเจอเครือร้อยปลาเข้าโดยบังเอิญ ก็จะทำพิธีเสี่ยงทายอธิษฐานต่อเจ้าป่าเจ้าเขาก่อน หากเสี่ยงทายแล้วเจ้าป่าเจ้าเขายินยอม ก็จะทำการตัดเครือร้อยปลาด้วยมีดพิเศษที่ทำจากสำริด ทอง เงิน และนาค จึงจะสามารถตัดขาดได้โดยไม่โดนอาถรรพ์ เดิมทีเครือร้อยปลานี้จะเป็นที่นิยมและก็เสาะแสวงหากันอย่างลับๆภายในหมู่นักประมงหรือว่าคนจับปลา เพราะเมื่อนำเครือร้อยปลามาพกติดตัว จะจับปลาได้โดยง่าย ได้จำนวนมาก บางท่านมีการทดสอบเครือร้อยปลา โดยนำไปใส่ไว้ในปากของปลา ปลาจะไม่ดิ้นหนี จากนั้นก็ใช้มีดพร้าฟันไปที่ตัวของปลา หนังของปลาจะเหนียวฟันไม่เข้า ไม่ระคายแม้แต่เกล็ด เครือร้อยปลาจะนิยมนำมาทำเป็นเครื่องรางประเภทตะกรุด รวมถึงใช้เป็นมวลสารในวัตถุมงคล เช่นหลวงปู่แสนวัดหนองจิก ที่จังหวัดศรีสะเกษ ใช้เครือร้อยปลาเป็นมวลสารสร้างลูกอมและพระปิดตา วัตถุมงคลของหลวงปู่แสนทุกรุ่น เป็นที่ต้องการของลูกศิษย์ลูกหามากมายทั้งในและต่างประเทศ ส่วนตะกรุดเครือร้อยปลาที่โด่งดังเป็นที่นิยมมากเช่นกันนะคะ ก็คือตะกรุดของอาจารย์โอ สำนักพุทธสถานวิหารธรรม จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยตะกรุดของท่านจะเด่นทางด้านดึงดูดโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทอง นอกจากนี้ยังมีอาจารย์อีกหลายท่านที่ใช้เครือร้อยปลา เป็นส่วนผสมเป็นมวลสารในการสร้างวัตถุมงคล ตามตำราที่ตนได้ร่ำเรียนมา สำหรับผู้ที่มีไว้บูชา ควรท่องคาถาภาวนากำกับเครือร้อยปลาด้วยนะคะ โดยตั้งนะโมสามจบก่อน แล้วภาวนาว่า อะนะมะปะทะ เรื่องของไม้มงคลของอาถรรพ์เหล่านี้ ถือเป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ